ประวัติสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสมมหาเถระ ปริญญาธรรม 9 ประโยค Master of Arts Doctor of Philosophy สาขาวิชา Ancient India and ASEAN Studies ศาสตราจารย์พิเศษ อัครมหาบัณฑิต สถานะเดิม นามเดิม สมศักดิ์ นามสกุล ชูมาลัยวงศ์ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2484 ณ บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 2 ตำบลปากจัน อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายเหลี่ยม มารดาชื่อนางสำลี ชูมาลัยวงศ์ อุปสมบทณวัดละมุด ตำบลปากจัน อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันพุธที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2504 โดยมีพระครูนครวิหารคุณ ฟัก วัดบันได จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านพระอธิการเมียน วัดละมุด เป็นพระกรรมวาจาจารย์ วิทยาฐานะ พุทธศักราช 2494 สำเร็จประถมศึกษาปีที่ 4 พุทธศักราช 2506 สอบได้นักธรรมชั้นเอก พุทธศักราช 2515 สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค วัดพนัญเชิง สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พุทธศักราช 2519 สำเร็จปริญญามหาบัณฑิต สาขาวิชาประวัติศาสตร์อินเดียโบราณ และประวัติศาสตร์เอเชียใต้ มหาวิทยาลัยมคธ ประเทศอินเดีย พุทธศักราช 2524 สำเร็จปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาประวัติศาสตร์อินเดียโบราณ และประวัติศาสตร์เอเชียใต้ มหาวิทยาลัยมคธ ประเทศอินเดีย พุทธศักราช 2551 ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็น ศาสตราจารย์พิเศษ สาขาวิชาภาษาบาลี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช 2556 ได้รับแต่งตั้งเป็นอัครมหาบัณฑิต โดยรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ตำแหน่งและหน้าที่ พุทธศักราช 2527 เป็นคณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช 2530 เป็นรองเจ้าคณะภาค 13 พุทธศักราช 2535 เป็นผู้อำนวยการสถาบันบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐม พุทธศักราช 2537 เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐม พุทธศักราช 2540 เป็นเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร พุทธศักราช 2540 เป็นเจ้าคณะภาค 15 พุทธศักราช 2544 เป็นเจ้าคณะภาค 1 พุทธศักราช 2550 เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม พุทธศักราช 2554 เป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลาง พุทธศักราช 2556 เป็นคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สมณศักดิ์ พุทธศักราช 2516 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีสุทธิพงศ์ พุทธศักราช 2531 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชปริยัติโมลีตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี พุทธศักราช 2536 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพปริยัติโมลีศรีปาพจนานุสิทธิ์ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี พุทธศักราช 2541 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมโมลีศรีปริยัตโยดมวิกรมธรรมธารีตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี พุทธศักราช 2548 เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏที่พระพรหมโมลีศรีสังฆโสพลวิมลศรีลาจารนิวิทย์ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี พุทธศักราช 2554 ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ พรหมวิหารธรรมรงวราธิมุต วิสุทธิศีลาจารนิวิท ภาวนากิจสุวิธาน ไพศาลหิตานุหิตดิลก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี อรัญญวาสี มรณภาพ เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ณ โรงพยาบาลกรุงเทพ สิริอายุได้ 78 ปี 58 พรรษา โดยนายแพทย์รัตนพันธ์ อินเจริญศักดิ์ อายุรแพทย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลกรุงเทพ แพทย์เจ้าของไข้ได้แถลงว่า สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยภาวะความดันโลหิตสูง หัวใจโต ให้การรักษาด้วยยา ต่อมามีภาวะโรคไต จึงได้ทำการรักษาโดยการฟอกเลือดล้างไตด้วยเครื่องไตเทียม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 เป็นระยะเวลา 7 ปี ทั้งนี้สมเด็จพระพุทธชินวงศ์มีภาวะหัวใจทำงานหนักมาโดยตลอด และเมื่อปีพุทธศักราช 2560 พบว่ามีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ จึงได้รับการรักษาโดยการทำบอลลูนสวนหัวใจ 1 เส้น และได้รับการฟอกไตตลอดมา ซึ่งช่วงหลังๆท่านมักจะมีอาการเหนื่อยหลังจากฟอกไต และมีความดันต่ำระหว่างฟอกไต จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้เข้ารับการฟอกเลือดล้างไตตามปกติเป็นที่เรียบร้อยดี และเตรียมตัวกำลังจะกลับ เกิดอาการสะอึก ไอ แล้วเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ทีมแพทย์และพยาบาลเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นคืนชีพปั๊มหัวใจเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที และได้มรณภาพลงในเวลา 17:24 นาที นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญที่สุดของวงการคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ทุกคน